การค้นพบ DNA ของมนุษย์ในซากปรักหักพังขนาดใหญ่เช่นนี้ไม่ใช่เรื่องน่าแปลกใจสำหรับศูนย์บัญชาการแต่การหาหัวรบของปืนป้องกันระยะประชิดในสถานที่เช่นนี้นับว่าแปลกเกินไป การค้นพบหัวรบของเครื่องบินต่อต้านอากาศยานระยะใกล้หมายความว่ามันถูกโจมตีโดยเครื่องบินต่อต้านอากาศยานระยะใกล้ เมื่อรวมกับระยะใกล้ของปืนต่อสู้อากาศยานที่น้อยกว่า 4 กิโลเมตรแม้ว่าปืนต่อสู้อากาศยานระยะใกล้จะไม่ได้อยู่ในเหมืองทองแดงอย่างน้อยที่สุดมันก็ไม่ไกลจากเหมืองทองแดงเมื่อมันยิง ไม่ว่าจะเป็นผู้คนในเหมืองทองแดงที่โจมตีผู้อื่นด้วยปืนป้องกันระยะประชิดหรือผู้คนภายนอกที่โจมตีเหมืองทองแดงด้วยปืนป้องกันระยะประชิดเป็นเรื่องที่ไม่สามารถเข้าใจได้ ในเวลานี้ผู้ช่วยคนหนึ่งได้เสนอแนวคิดเหมืองทองแดงอาจถูกโจมตีโดยผู้ก่อการร้ายได้หรือไม่ ทันทีที่ความคิดนี้ปรากฏออกมาคนส่วนใหญ่ก็ได้รับการอนุมัติทันทีในช่วงหลายปีที่ผ่านมาการโจมตีของผู้ก่อการร้ายในตะวันออกกลางไม่เคยหยุดลงและกลุ่มหัวรุนแรงเหล่านั้นจะส่งเสียงดังเป็นระยะระยะเป็นไปได้ไหมว่าพวกเขากำลังกำหนดเป้าหมายไปที่ไซปรัสในครั้งนี้ อย่างไรก็ตามผู้บัญชาการภาคสนามมีความคิดที่แตกต่างออกไป เขาอดไม่ได้ที่จะพูดว่า ผมปรึกษาผู้เชี่ยวชาญแล้วปืนต่อต้านอากาศยานระยะประชิดชนิดนี้ที่ผลิตในอดีตสหภาพโซเวียตมีน้ำหนักเปล่าเกือบ2 ตันหากติดตั้งกระสุนและระบบควบคุมการยิงที่สมบูรณ์ มันจะราคาอย่างน้อย 3-4 ตันใครเคยเห็นปืนแบบนี้บ้างผู้ก่อการร้ายที่ใช้เวลามากนอกจากนี้แม้ว่าปืนใหญ่ระยะใกล้จะทรงพลังมากแต่ลำกล้องเพียง 30 มิลลิเมตร ถ้ามันถูกใช้ในการยิงตึกกระสุนหลายร้อยนัดอาจไม่สามารถระเบิดตึกได้แต่สถานที่นั้นถูกระเบิดจนเป็นอย่างที่เป็นอยู่และมันจะต้องถูกทำลายด้วยระเบิดมากมายภายในเนื่องจากผู้ก่อการร้ายมี ระเบิดเหมืองทองแดงทั้งหมดจนเป็นซากปรักหักพังแล้วทำไมต้องเอาปืนป้องกันระยะประชิดมาด้วยล่ะนี่ จุดจุดจุดอัญญประกาศคู่ทุกคนในที่เกิดเหตุตกอยู่ในห้วงความคิดทันที สิ่งที่ผู้บัญชาการพูดก็สมเหตุสมผลแม้ว่าปืนต่อต้านอากาศยานระยะประชิดจะมีอานุภาพมากเมื่อเทียบกับการเคลื่อนไหวครั้งใหญ่เช่นการระเบิดเหมืองทองแดงยุงกัดแค่ 2-3 ครั้งไม่จำเป็นต้องให้ผู้ก่อการร้ายพกติดตัว 2 หรือ 3 ตันหรือแม้กระทั่ง 3 หรือ 4 ตันคนตัวใหญ่มาที่นี่เพื่อทำสิ่งต่างๆทุกคนเข้าสู่ทางตันในทันใด อย่างไรก็ตามการขุดค้นในจุดต่างๆสถานที่ขุดหัวรบต่อต้านอากาศยานเพิ่งถูกค้นพบและอีกไม่ช้าก็ขุดพบหัวรบเพิ่มเติมและยังพบดินที่มี DNA ของมนุษย์ด้วย อย่างไรก็ตามไม่พบสิ่งที่คล้ายกันในแหล่งขุดค้นอื่นๆตัวอย่างที่ขุดได้จากแหล่งขุดอื่นๆเกือบทั้งหมดเป็นซากปรักหักพังของเหมืองทองแดงโดยไม่มีความเกี่ยวข้องใดๆกับร่างกายมนุษย์และไม่มีร่องรอยใดๆที่เกี่ยวข้องกับปืนใหญ่ในระยะประชิด ในเวลานี้ท้องฟ้าเริ่มสว่างขึ้นเรื่อยๆและ WU ชะตองนำคนสนิทหลายคนไปที่เหมืองทองแดง ระหว่างทางพวกเขาพบว่ามีขบวนเครื่องจักรกลหนักและขบวนทหารที่มุ่งหน้าไปยังเหมืองทองแดงด้วยความเร็วสูงอย่างต่อเนื่อง ซึ่งทำให้หวูชูตงไม่สบายใจมากยิ่งขึ้น ดังนั้นเมื่อกลุ่มของพวกเขาอยู่ห่างจากเหมืองทองแดง 3 กิโลเมตร เสด็จไปพบที่ซ่อนจึงหยุด ไม่ทราบสถานการณ์จริงในปัจจุบันของเหมืองทองแดง อู่สู้ถงจึงไม่กล้าขับรถต่อไปอีก ดังนั้นกลุ่มจึงวิ่งไปตามแนวชายฝั่งด้วยความเร็วที่สูงมาก WU ชะตองเป็นปรมาจารย์แห่งการเปลี่ยนแปลง แม้ว่าความสามารถในการต่อสู้ที่แท้จริงของเขาจะไม่ดีเท่าโอโบจัน แต่ร่างกายของเขาก็เคลื่อนไหวเร็วมาก และเป็นเรื่องยากสำหรับคนธรรมดาที่จะหาเขาเจอ มีคนเพียงไม่กี่คนที่ติดตามเขาซึ่งเป็นปรมาจารย์ในช่วงปลายของดาร์กเรียว ดังนั้นระยะทาง 3 กิโลเมตรจึงไม่ใช่ปัญหาสำหรับพวกเขา เหตุผลที่พวกเขาเลือกที่จะเดินเท้าเนื่องจากพวกเขากังวลว่าพื้นที่รอบเหมืองทองแดงถูกรัฐบาลไซปรัสปิดล้อมและขัดขวาง หากเป็นเช่นนั้นรถยนต์ที่พวกเขาขี่อยู่จะไม่มีโอกาสเข้าใกล้ อย่างไรก็ตามเมื่อกลุ่มของพวกเขาแอบไปจนถึงบริเวณใกล้เคียงของเหมืองทองแดง พวกเขาก็แอบเข้าไปในที่เกิดเหตุได้อย่างง่ายดายโดยอาศัยความแข็งแกร่งและทักษะที่เหนือกว่าคนธรรมดา ในขณะนี้ไซปรัสได้ระดมกำลังพลและอุปกรณ์จำนวนมากจากหลายหน่วยงานเพื่อมาสนับสนุน ดังนั้นผู้คนในที่เกิดเหตุจึงปะปนกัน และกองทหารที่ดูแลความปลอดภัยรอบๆ พวกเขาก็มุ่งพลังไปที่การปิดกั้นนักข่าวสื่อไม่ให้เข้าใกล้ ดังนั้นพวกเขาจึงไม่รู้เลยสักนิดว่า WU ชะตองและคนอื่นๆได้ข้ามการทำเครื่องหมายไปแล้ว เมื่อ WU ชะตองมาถึงรอบนอกของเหมืองทองแดงอย่างเงียบๆเขาก็ตกใจกับเหตุการณ์ตรงหน้าเขา เขาไม่เคยคาดคิดมาก่อนว่าเหมืองทองแดงขนาดใหญ่แห่งนี้ซึ่งใช้เวลาหลายทศวรรษกว่าจะเสร็จสมบูรณ์ บัดนี้กลายเป็นซากปรักหักพังลึกกว่า 10 เมตร ในซากปรักหักพังในขณะนี้มีการขุดเครื่องจักรก่อสร้างจำนวนมากตามจุดต่างๆมีเครื่องเจาะหลายเครื่องในที่เกิดเหตุเครื่องเจาะเหล่านี้เจาะใต้ดินอย่างต่อเนื่องพยายามดึงส่วนประกอบของดินที่อยู่ลึกลงไปหลายร้อยเมตรเพื่อดูว่ามี DNA ของมนุษย์อยู่ในนั้นหรือไม่เพื่อตรวจสอบว่าด้านล่างของทองแดงของฉันระเบิดใครบางคน อูสู้ถงตกใจกลัวเขาหยิบโทรศัพท์มือถือออกมาถ่ายรูปฉากนั้นหลังจากหยุดไปนานและเตรียมส่งกลับไปให้พระเอก หลังจากนั้นเขาเห็นเต็นท์เดินทัพจำนวนมากตั้งตระหง่านอยู่ในอากาศโดยรอบเขาจึงตัดสินใจเข้าไปข้างในและค้นหาเกี่ยวกับความคืบหน้าในการทำงานในปัจจุบันของเจ้าหน้าที่ไซปรัส เมื่อเขาพบว่ามีใครบางคนกำลังส่งตัวอย่างไปยังเต็นท์เดินขบวนหลังหนึ่งเขาเอนตัวพิงทันทีโดยไม่ส่งเสียงผ่านผ้าใบเต็นท์เขาได้ยินการสนทนาภายใน หนึ่งในนั้นกล่าวว่าผู้บัญชาการเราพบตำแหน่งที่เคยพบหัวรบต่อต้านอากาศยานมาก่อนและพบหัวรบหลายหัวต่อกันจนถึงตอนนี้เราพบหัวรบมากกว่า30หัวรบรวมทั้งหัวรบ4หัวที่มี DNA ของมนุษย์ประโยค นี้จนทำให้อู่ชู่ถงตกใจมากเขาอดไม่ได้ที่จะคิดกับตัวเองปืนใหญ่ระยะประชิด ทำไมมีปืนป้องกันระยะประชิดในกองทหารรักษาการของทหารที่เสียชีวิต อัศเจรีในเวลานี้ผู้บัญชาการกล่าวว่าขอให้ผู้เชี่ยวชาญด้านชีววิทยาตรวจสอบ DNA ของมนุษย์บนหัวรบทั้ง4ทันทีเพื่อดูว่าเป็นคนเดียวกันหรือไม่ นักข่าวกล่าวว่าโอเคผู้บัญชาการผมจะจัดการทันที ผู้บัญชาการพูดอีกครั้งอย่างไรก็ตามมีอีกอย่างนักข่าวพูดด้วยความเคารพผู้บัญชาการ โปรดบอกฉันด้วยมันถูกยิงจากด้านในของเหมืองทองแดงหรือไม่ก็ถูกยิงจากด้านนอกของเหมืองทองแดงเหมืองทองแดงดังนั้นสิ่งสำคัญที่สุดตอนนี้คือคุณต้องหาปลอกกระสุนของปืนป้องกันระยะประชิดมาให้ผม หลังจากนั้นผู้บัญชาการก็พูดอีกครั้ง สั่งปล่อยให้ฉากทีมขุดค้นจะให้ความสนใจว่ามีปลอกกระสุนของปืนต่อสู้อากาศยานในซากปรักหักพัง และนอกจากนี้ขอให้ทีมที่2ค้นหาเบาะแสของปลอกกระสุนในระยะ2 กิโลเมตรรอบๆเหมืองทองแดงนักข่าวพูดทันทีโอเคผู้บัญชาการฉันจะจัดการให้ตาม ที่ทันทีที่พูดจบเสียงก็ดังมาจากเครื่องส่งรับวิทยุรายงานหมายเลข31รายงานหมายเลข31เราพบปลอกกระสุนปืนต่อสู้อากาศยานระยะประชิด30 มิลลิเมตรในซากปรักหักพังโปรดดูสิ่งเหล่านี้ปลอกกระสุนตรงกันไหม ผู้บัญชาการรู้สึกตื่นเต้นทันทีเมื่อได้ยินสิ่งนี้และโพล่งออกมาส่งปลอกกระสุนมาให้ฉันทันที ไม่กี่นาทีต่อมาเจ้าหน้าที่ก็ถือปลอกกระสุนหลายนัดที่ถูกบดขยี้และพังยับเยินในซากปรักหักพังเปลือกหอยวิ่งเข้าไปในเต็นท์ หลังจากได้รับภาพถ่ายแล้วผู้เชี่ยวชาญด้านอาวุธระยะไกลยังได้ให้ความเห็นเบื้องต้นว่าปลอกกระสุนเหล่านี้เป็นปลอกกระสุนของกระสุนต่อต้านอากาศยานระยะประชิดขนาด 30 มิลลิเมตร ที่ผลิตโดยโซเวียตซึ่งสอดคล้องกับลำกล้องและรุ่นของหัวรบเป็นอย่างมาก โดยทั่วไปสามารถสรุปได้ว่าปลอกกระสุนเหล่านี้อยู่ในชุดเดียวกันกับหัวรบ หลังจากผู้บัญชาการได้รับคำตอบเขาก็อุทานว่าปืนต่อต้านอากาศยานที่ใกล้ปืนเหล่านี้อยู่ในเหมืองทองแดงจริงๆ กล่าวคือเหมืองทองแดงไม่ได้ถูกโจมตีโดยผู้ก่อการร้าย มันเป็นปืนของพวกเขาเองใกล้ต่อต้านปืนใหญ่